ครับพี่น้อง ก็มา พอกันตอนค่ำๆพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาก็อยู่ที่ 4:30แล้วเนาะครับผมพี่น้องก็พามาชมข้าวนาปัง ตอนแรกพามาชมข้าวนาปังเนาะ นี่ข้าวนาปังพื้นที่1 ไร่กับ1 งานของลุงทองเนาะนี่ฝั่งนี้ก็1 งานพี่น้องนี่ ฝั่งนี้1 งานติดกับป่ายูคา <laughs> นะครับผมเขาก็ห่างๆหนึ่งดอกพี่น้องนี่ลุงทองหว่านห่างๆเจ้าแรกก็ว่าที่อยู่พอเกิดขึ้นมากก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องทั้งนกทั้งหนูกิน ก็เลยเหลือ ห่างๆเนาะครับผมจะเป็นข้าวนาปีก็พอดีเด้อนี่พี่น้องนี่สำนีแตกก็ออกก็พอดีเนาะ ลุงทองก็เลยมาปล่อยน้ำออกนี่ ปล่อยน้ำออกเนาะครับผมนี่ ปล่อยออก เพราะว่าเขาเพิ่นน้อยอยู่เนาะพี่น้องบ้านนี้เอาน้ำขัง หลายเพิ่นก็หมอบพี่น้องนี่ใบเพิ่นหมอบลงเนาะครับผมลุงทองก็เลยมาปล่อยทยอยออกน้อยๆพี่น้อง เทื่อแรกลุงทองก็คุ้มหญ้าไว้ก็คุ้มได้ดีอยู่พี่น้อง บ้านนี้เขาเพิ่นก็ต้นสูงขึ้นสูงขึ้นบ้านเพิ่นก็ ต้นน้อยๆเนาะพี่น้องพุ่นต้นน้อยๆเพิ่นก็ล้มเพิ่นก็อ่อนลงลุงทองก็เลยมาปล่อยออกน้อยๆ เนาะครับผม หอยเชอรี่ก็คงจะบ่มีดอกพี่น้องหอยเชอรี่คือบ่เห็น หรือจังใดก็ทะเบิงเนาะครับผมนี่ ก็ ในใจเธอแหลกก็ว่าสิบ่ปล่อยออกดอกพี่น้องขังหญ้าไว้แต่พอดีกับฟังทั้งพูนพี่น้องพูน ฟังทั้งพูนเพิ่นหมูบเพิ่นยื่นต้นบ่ได้เนาะลุงทองก็เลย ต้องปล่อยออกเนาะครับผมน้ำแต่ส่วนที่ฟังไอ้ทั้งตะวันออกทั้งโพ้นทั้งกกไม้นั่นเพิ่นพอดีพี่น้องเพิ่นบ่ล่มบ่หยังบ่อันนี้ต้นเพิ่นแก่เพิ่นแข็งแรงดี แต่ก็บ่มีน้ำขังได้บ้านนี้พี่น้อง <laughs> หน้าบ่เสมอ เนาะครับผม นี่ก็ตอนค่ำๆเนาะครับผมบรรยากาศท้องทุ่ง อีสานบ้านเฮา เนาะครับผม ชีวิตชาวนาชีวิตเกษตรกรเนาะครับผมพี่น้องไอ้ฟังทั้งนี้ก็มันสำปะหลังเด้อพี่น้องนี่งานหนึ่ง นี่งานหนึ่งยาวขึ้นไปพูนพูน อยู่ใต้ เขาหน้าปังของลุงทองนี่ละนี่น้ำเพิ่งก็ลงขัง นี่ ก็คงจะบ่เสียหายเนาะพี่น้องเฮาก็คงจะบ่เสียหายก็คงจะพอดีในความชุ่มชื้นของเพื่อนเนาะครับผมก็งามพี่น้องเบิ่งใบแหล่ปื้อปื้ออยู่ เนาะครับผมต้นใหญ่ใบสูงเนาะครับผมก็ดีไปจังหนึ่งพี่น้องเอารถไถใหญ่ยกล่องกะ น้ำลงน้ำหยังก็ถือว่าบ่เน่าเนาะครับผมก็ใส่ได้อยู่ เนาะครับ แล้วก็ฉีดยาให้ได้เนาะพี่น้องเนาะคุ้มยาให้เพื่อนได้ก็ งามเนาะครับผมเขาไอ้ฟัง ข้างล่างเพิ่นก็เกิดดีอยู่พี่น้องเพิ่นบานไม้เพิ่นปล่อยน้ำออกอะขึ้นเขียวตื้ออยู่พี่น้องผู้อยู่ไกลๆเนี่ยจักหน่อยพุ่นเนาะ กำลังจะขึ้นงามดีอยู่ นะครับผม คือของเพื่อนอยู่ สำหรับของลุงทองก็ขึ้นดีคือกันนะครับผมแต่ค่อนข้างที่ห่างแน่ <laughs> นี่ก็คือข้าวหอมดอกมะลิลอยหาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมจันแม่นว่าได้ทีนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เพิ่นเหยียบหญ้าไว้น้ำไตน้ำพุ่นพี่น้อง นี่ดีแห้งอยู่นะครับหญ้าก็ขึ้นบ่ได้ นี่จนได้ซ้ำนี่ก็โอเคเลยพี่น้องนี่ น้ำขังได้ซ้ำนี่พอดีเลยฉันบ่มีหอยเชอรี่เนาะ ครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเนาะครับผมเหลือฟังทั้งพุ่นน้ำเพิ่นเลิกเนาะพี่น้องพุ่นทั้งต้นใหม่พุ่น ต้นกระถินนรงค์สองต้นยื่นคู่กันอยู่พุ่นละ เนาะครับผม เพิ่นมีน้ำหลายกว่าหมู่บาดนี้เขาเพิ่นอ่อนเนาะครับผมเพิ่นล่มแบบนี้เลยพี่น้องนี่ ล่มปูไปน้ำหนามลุงทองก็เลยปล่อยออกก่อนเนาะ ปล่อยออกก่อนจักหน่อย ให้เพิ่นแข็งต้นก่อน เนาะครับผมเดี๋ยวค่อยเอาน้ำลงใหม่เนาะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมบรรยากาศตอนค่ำๆเนาะพุ่น ดวงอาทิตย์ส่อง สีทองเหลืองอลามงามตา <laughs> สวัสดีครับ